เริ่มต้นใหม่จากศูนย์ใน map anime crusaders และนี่ก็เดินทางเข้ามาสู่ EP ที่ 3 แล้วนะครับผมพี่สิบจะตามหาไคโด ซึ่งก็ตามภาพเลยครับผมโดนการันตีแน่นอน มาร่วมส่งกำลังใจและลุ้นไปพร้อมพี่สิบกันได้เลยนะครับ เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมและตอนนี้พี่สิบก็มาทำการหาตัวละครไคโดนะครับผมซึ่งใครที่เป็นมือใหม่แบบพี่สิบนะครับสามารถเข้ามาเล่นในโหมดนี้ได้เลยโดยการจอยเข้ากับเพื่อนนะครับผมก่อนเข้าไปชมใครยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ให้กับพี่สิบกันด้วยนะครับโอเคมาร่วมดูความเกลือไปพร้อมพี่สิบนะครับทุกคนโอ้โหเล่นแบบเข้าออกเข้าออกเข้าออกเล่นแล้วเล่นอีกเล่นแล้วเล่นอีกก็เจอแต่ซองจดหมายไม่เจอหน้าไคโดเลยนะครับผมทุกคนดูดิเนี่ยเดี๋ยวรอดูตอนนี้นะครับพี่สิบจะจบอีกแล้วสุดท้ายนะครับจบแล้วได้อะไรมาลุ้นกันนะครับไคโด shiny ไคโด shiny ไคโด shiny จะมาหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมซองจดหมายอีกแล้วหลังจากที่พี่สิบฟาร์มไปสักพักนะครับผมพี่สิบก็ออกมาในล็อบบี้แล้วก็จะมาทำการพวกสุ่มพวกตัวละครนะครับเพื่อที่จะเอาไปเพิ่มแต้มนั่นเองนะครับเวลาเราลงเราจะได้แต้มเยอะๆนั่นเองนะครับผมก็คือเนี่ยพี่สิบมาตามหาพวกฟรีลงฟรีเลนนะครับผมเผื่อได้ฟรีเลนเราจะได้เอาไปสุ่มหา buff นะครับผมโอเคตอนนี้พี่สิบก็สุ่มครับผมได้การันตีเรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นตัวละครอะไรเดี๋ยวเปิดเข้าไปดูในกระเป๋านิดนึงนะครับผมโอเคจะมีเป็นเอมิเลียนะครับผมแล้วก็นี่ไงได้ฟรีเลนมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่สิบจะไปสุ่ม buff ลุงให้ฟรีเลนเลยซึ่ง buff ที่เหมาะกับฟรีเลนที่สุดนะครับผมจะเป็น buff 0.1 หรือว่า Crusader นะครับแต่ถ้าหากได้ buff ลุงที่เป็น buff ปีกมาพี่สิบก็จะเก็บไว้เอาไปเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามันสามารถโซโล่ประตู portal tier 11 ไหวนั่นเองในระหว่างนี้พี่สิบก็จะเอาตัวละครจากตู้ summon มาใส่นะครับผมเราจะได้แต้มเยอะๆนั่นเองเท่ากับตอนนี้พี่สิบก็มีเป็นซิมแบทนะครับผมฟรีเลนนะครับผมแล้วก็เอมิเลียนะครับผมมาดูซิว่าของ EVO ของแต่ละตัวนะครับผมราคาเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่พี่สิบมีพอหรือเปล่าครับเนี่ย ของ EVO จะใช้อยู่ที่ประมาณ หมื่นกว่าใช่ไหมโอเคก็สามารถซื้อได้นะครับเดี๋ยวพี่สิบจะทำการไปสุ่ม buff ก่อนนะครับผมแล้วก็เอาตัวละครไปเก็บคิวแล้วค่อยมา EVO ทีหลังกันนะครับผมนี่วิธีดูนะครับผมว่าของ EVO ใช้อะไรก็กดไปได้เลยนะครับผมเราสามารถเช็คได้นะครับ ของ EVO ต่างๆก็ไปหามาได้เลยนะครับผมซึ่งพวกลูกแก้วจะอยู่ใน Legend นะครับผมและพวกอาวุธที่เอาไว้ EVO ก็คืออยู่ในร้านค้าเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะทุกคนมาครับพี่สิบจะทำการเริ่มสุ่ม reroll ให้กับฟรีเลนเลยนะครับผมก็อยากได้เป็น Crusader นะกดไปมาถึงก็ได้เป็น buff กิจนะครับผมเป็น buff รุ้งนะครับ แล้วก็ ไหนๆก็มีเศษแล้วถ้าพวกเศษแบบนี้พี่สิบอยากแนะนำให้กดให้กับพวกตัวละครตัวเงินอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมแต่ก็ระวังนะอย่าให้ 0.1 มันออกนะครับแต่ก็ถ้ามันออกก็ห้ามไม่ได้ทุกคนก็เก็บเอาไว้ได้นะครับโอเค กดไปต่อนะครับผมพี่สิบเหลืออีกประมาณ 35 reroll นะทุกคนมาลุ้นกันว่าจะมี buff รุ้งอะไรออกมาหรือเปล่าโอ้โหได้มาเป็นกิจอีกแล้วนะครับผม buff ที่2นะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอ re เซิร์ฟหน่อยถ้าเรากดไปสักพัก buff รุ้งไม่มาพี่สิบแนะนำให้ทำการ re เซิร์ฟได้เลยนะครับโอเคและตอนนี้พี่สิบก็เข้ามาในล็อบบี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าเดี๋ยวพี่สิบจะทำการ warp ไปเลยนะทุกคนมาดูนะครับว่าสูตรสุ่ม reroll โดยการย้ายเซิร์ฟนี้จะได้ผลหรือเปล่านะครับพี่สิบจะไม่ขยับมุมกล้องหน้าจอนะจะใช้เป็นมุมกล้องเดิมหลังจากที่ warp ครับ1 2 3เรียบร้อยครับผม buff ปีกมาจริงด้วยนะครับผมโอเคพี่สิบก็จะเก็บ buff ปีกเอาไว้แล้วก็เอาไปเล่นนะครับหลังจากที่เล่นไปสักพักแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 5-6 ตานะพี่สิบก็จะได้การันตีแล้วครับทุกคนซึ่งโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยครับกว่าจะเล่นได้ถึงขนาดนี้มาอดทนกัดฟันต่อเดี๋ยวพี่สิบขอจัดทีมนิดนึงนะครับผมเราจะได้เอาตัวละครไปเพิ่ม boost ให้มันได้แต้มเยอะๆนะครับผมวิธีการก็เหมือนเดิมครับกด Play นะครับแล้วก็กดไฟล์แมทได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าใคร EVO ตัวละครแล้วนะอย่างพี่สิบ EVO โทชิโร่เนี่ยถ้า EVO ฟรีเลนอีกสักตัวหนึ่งก็น่าจะไหวนะครับผมสามารถลุยได้เลยนะครับผมโซโล่ได้เลยแต่เอาชัวร์ก็เล่นกับเพื่อนดีกว่านะครับเหมือนเดิมครับรอเวลารอเพื่อนกดนะครับผมหลังจากเพื่อนกดครบแล้วก็ปล่อยวางตัวได้เลยครับผมทุกคนจะสังเกตเห็นไหมแต่ละคนคือเลเวลจะน้อยกันมากครับผม17 18 19 20อยู่ในช่วงนี้ครับเนื่องจากว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เยอะครับผมพอเล่นกันหลายๆคนเอามาช่วยแบกเอามาช่วยตีเอามาช่วยละลายเกาะครับผมมันก็สามารถผ่านได้ง่ายนั่นเองนะ มาดูครับตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วนะครับผมรอเคลียร์มอนจบมาลุ้นกันว่าไคโดมันจะออกก่อนการันตีหรือเปล่านะแต่มันก็ใกล้จะการันตีแล้วอีกไม่กี่ตาเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ารอบนี้นะครับพี่สิบจะได้ตั๋วได้ซองจดหมายนะเท่าไหร่แล้วนะทุกคนโอเคตอนนี้ก็เคลียร์มอนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้ในส่วนของตัวดราก้อนซองจดหมายมาเพิ่มอีก1ซองนะครับผมเดี๋ยวพี่สิบชี้ให้ดูนะว่ามันได้เท่าไหร่ตอนนี้เพื่อนออกหมดเพื่อนออกหมดแสดงว่าเราต้องออกเข้าใหม่นะครับผมโอเคมีอยู่47ซองเท่ากับว่าขาดอีก3รอบนะครับพี่สิบจะได้ไคโดแล้ว แล้วก็เหมือนเดิมครับผมกดรอไฟล์แมทไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เล่นเกมให้จบรอรับรางวัลนั่นเองมาลุ้นกันครับว่ารอบนี้พี่สิบจะได้หรือเปล่านะแต่เอาจริงๆทุกคนก็คงเห็นตัวอย่างตั้งแต่ต้นคลิปแล้วแหละที่พี่กดซองจดหมายแล้วได้เป็นตัวละครไคโดออกมาครับผมนั่นก็คือโดนการันตีนะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่สิบจะตัดภาพไปเลยนะแต่ไหนก็ดูแล้วอันนี้ครับก็กดดูจดหมายได้จดหมายเหมือนเดิมครับผมแต่ว่ารอบนี้เพื่อนไม่ออกครับพอเพื่อนไม่ออกเพื่อนกดเล่นต่อเราก็สามารถกดเล่นต่อได้ไม่เสียเวลาที่จะต้องไปออกเข้าเกมใหม่นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่สิบขออนุญาตทำการตัดภาพไปตอนได้ซองครบเลยแล้วละกันนะครับซึ่งซองจดหมายนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเรานั่นเองให้กดไปที่ item นะครับผมนี่จะเป็นซองสีม่วงๆนะหลังจากนั้นก็กด use ไปแบบนี้นะครับผมตัวละครไคโดก็จะเข้ากระเป๋าเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ใครอยาก EVO ก็ต้องไปไล่ทำ quest ให้ครบทั้งหมด5 quest ด้วยกันนะครับผมและหลังจากที่พี่สิบได้ไคโดเสร็จนะครับพี่สิบก็ขึ้น stream เลยนั่นเองนะครับผมก็เป็นช่วงเวลาที่พี่สิบขึ้น stream ตอนกลางคืนเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวพี่สิบจะไปทำการฟาร์มพวกโหมดต่างๆ เพื่อที่จะหาของ EVO ก่อนนะครับ เพราะว่าพี่สิบต้องการ EVO ตัวละครฟรีเลนนะครับผมจะได้ไปโซโล่ประตู portal ได้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพี่สิบทำให้ดูนะครับผมค่อยๆไล่ไปเป็นทีละ step ทีละ step นะทุกคนไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบที่จะ EVO ไคโดนะทุกคนถ้ารู้ว่าเราเล่นไม่ไหวโหมดที่มันยากๆนะครับก็แนะนำให้ไปเคลียร์พวก challenge หาของ EVO ก่อนได้เลยนั่นเองนี่ไคโดพี่สิบยังสดใหม่อยู่เลยนะครับผมก็มีการสุ่ม reroll เล่นไปนิดหน่อยครับแต่ว่าตอนนี้ reroll หมดแล้วก็เลยเดี๋ยวพี่สิบจะไปลง challenge หา reroll มาสุ่มให้กับไคโดนะครับพอเล่นจบแล้วเราก็จะได้รับรางวัลนะครับผมซึ่งอันนี้โหมดที่พี่สิบลงมันเป็น challenge รายวันนะครับผมหลังจากเคลียร์ challenge ลง challenge รายวันอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่สิบก็แนะนำไปฟาร์มของ EVO ใน Legend Stage ต่อได้เลยนะครับทุกคน
พี่จะ EVO ตัวนี้เพื่อที่จะเอามาช่วยในการแบก เพราะฉะนั้นพี่จะต้องไปเล่นไอ้ยา staff มีแต้มพอปะวะแล้วก็สีเหลือง ขาดนิดหน่อยมันใช้ อ๋อ มันใช้17,000นี่ไม่ใช่ใช้แสน โอเค ซื้อไปเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่สิบจะไปลง challenge
ซึ่งพี่สิบยังไม่ได้ปลด challenge ของด่านใหม่นะครับผมพี่สิบก็จะต้องไล่ปลดไปจนกว่าจะเจอ challenge ที่เป็นสีเหลืองนั่นเองนะครับโอเคหลังจากเคลียร์ challenge ด่าน1เสร็จแล้วนะครับผมพี่สิบก็จะไปลุย challenge ด่าน2เลยครับผมซึ่งไอตัวลูกแก้วสีเหลืองที่พี่สิบต้องการมันอยู่ด่าน2พอดีเพราะฉะนั้นพี่สิบก็จะหาอันนี้10อันให้ครบนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไป let's go
ขาดอีก2อัน รอบต่อไปขอให้มันจบ ขอให้มันจบที่ตรงนี้
หลังจากที่หาของ EVO ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่สิบก็จะมาทำการ EVO แต่ก่อน EVO นะครับพี่สิบก็จะทำการ re stat นิดนึงนะครับผม damage มันเป็น A ลบนะครับผมไม่รู้จะได้เป็นอะไรเปล่าโอเคได้เป็น A นะครับทุกคนพี่สิบก็จะขึ้น EVO เลยนั่นเองนะครับมาลุ้นกันว่า stat ที่ได้จะได้เป็นอะไรนะครับผมจาก stat A A เฉยๆใช่ไหม damage นะครับผมโอเคได้เป็น A บวกครับไม่ขึ้นเลยนะโอเคตอนนี้พี่สิบก็เคลียร์ฟรีเลนทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมาเดี๋ยวพี่สิบจะลองโซโล่ประตู portal tier 11 ให้ดูนะครับผมว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับทุกคนแต่ก่อนจะไปลุยก็ต้องเตรียมความพร้อมกันนิดนึงนะครับผมทำการอัดอาหารหรือว่าทำการกินตัวละครนะครับผมเพื่อให้ฟรีเลนเลเวล80 นั่นเองนะทุกคน กดยัดเข้าไปเลยนะครับแต่ก่อนนิดนึงพี่สิบขอไปสุ่ม reroll ให้ไคโดก่อนแล้วกันนะ <laughs> มาลุ้นว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมในพวกของเศษพวกเนี้ยพี่สิบอยากจะเก็บเศษไปให้พวกเขาเรียกว่าอะไรตัวละครพวกเนี้ยครับพวกตัวเงินเราต้องหากริดให้ก่อนนะครับ
บัฟเงิน ตอนนี้กองแช่งบอกว่า 0.1 จงมาแล้วนะ ดูดิ พอสุ่มตัวละครเงิน บัฟเงินไม่ออกเว้ย ตลกแล้ว โอเค กิดมาแล้วหนึ่งโคตรตื่นเต้นเลย มี speed อีกปะวะ ไม่มี speed แล้ว โอเค โอ้ยดีแม่งไม่ออกไอ้สปีดมาก่อน โอ้ย เกือบฟอดเสียว โอ้ยใจไปตกตะตุ่มเอ้ยถ้าเมื่อกี้ speed ไม่ออกกิดนะเรียบร้อยโอ้โห
ใช่แล้วครับผมถ้าเมื่อกี้ตัวละครสปีดวากอนมันไม่ออก buff เงิน buff grid นะครับผมพี่สิบก็จะกดไปเรื่อยๆแล้ว 0.1 มันก็จะไปออกให้สปีดวากอนโอ้โหดีนะมันออกที่ไคโด
โอ้ย แล้วทูโบได้ตามไงนี่ โอเค อ่ะถ้างั้นพี่จะเริ่มไงต่อ อ่ะเดี๋ยวลองไปดูประตู11ดูนะว่าจะไหวหรือเปล่านะครับผมขออนุญาตเคลียร์นิดนึงนะครับผม อ่ะเอาไอ้นี่แล้วกันนะเอาคุซันแล้วกันนะ ประตู tier 11ประตู tier 11ไหวหรือเปล่า อันนี้เล่นพลาดไปแล้วครั้งหนึ่ง กายภาพเวท สายฟ้า ต้องให้มันชนะทางวะ tier 9 tier 10อ่ะลองแบบไม่แบบ buff ไม่ตรงสายแล้วกันนะครับ 10 นาทีทดลองหน่อย ว่าสายโซโล่จะไหวหรือเปล่า
ซึ่งใน portal นี้พี่สิบจะเล่นให้ดูยาวๆเลยนะครับทุกคนจะแบบไม่ตัดเลยนะให้ดูเลยครับผมว่าเล่นสามารถเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับผม
มันจะได้เอาไปเป็นไกด์แนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ว่าทีมประมาณนี้นะเนี่ยแค่ฟรีเลนกับ อะไรพวกเนี้ย
ตัวละครไคโดพี่สิบยังไม่ได้ EVO นะครับทุกคนยังเป็นไคโดธรรมดาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้พี่สิบไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะแต่ก็เอามาวางได้ตัวละครหลักที่จะใช้แบกนะครับผมก็จะมีเป็นฟรีเลน buff ปีกนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของตัวโทชิโร่ buff 0.1 นะครับแต่เอาจริงๆนะทุกคนถ้าใครที่มีฟรีเลน 0.1 นะครับผมรับจบเลยแล้วก็หาตัวละครซาโลมาช่วย support แค่นั้นเองนะครับผมเนื่องจากว่าฟรีเลนของพี่สิบมันเป็นปีกนะครับก็เลยต้องหา damage 0.1 มาทดแทนนั่นก็คือโทชิโร่ที่พี่สิบได้ไปตอนแรกนั่นเอง
อุ้ย ชิบหายแล้ว ทันไหมเนี่ย
ในระหว่างนี้นะครับผมพี่สิบก็จะทำการวางเงินอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นก็จะทำการอัปเกรดตัวละครซึ่งตัวละครที่สิบจะอัพเป็นหลักตอนแรกนะครับผมก็จะเป็นโทชิโร่เพราะว่ามันเป็น buff 0.1 นะครับหลังจากอัพโทชิโร่เสร็จพี่สิบก็จะไปอัพฟรีเลนเพื่อที่จะช่วยเคลียร์ในส่วนของตัวแอร์เลยนะ
อันน่ะ ใครมีประตู tier 11เยอะๆไหม เข้ามาเอาได้เข้ามาเอาประตูกัน เมื่อกี้ไม่ได้วางไคโดเลยนะทุกคน ไคโดไม่ได้อัพเลย ส่วนใหญ่ใช้ฟรีเลน แบก damage อ่ะ อัพอันนี้ให้เต็ม พออัพนี้ อันนี้คือตัว damage หลักของเรานะครับ แต่เมื่อกี้มัน tier 10ใช่ไหม อันนี้ลองเป็น tier 11ดู ตัวไหนใช้ mana เท่าไหร่ อันนี้ใช้ mana 20 ใช้ mana 40 อันนี้ อ๋อ ไอตัวนี้มันใช้ mana 100 ก็คือเต็มหลอดเลย
ตัวละครฟรีเลนต่อให้เราวาง 3 ตัวนะครับผมถ้าเราใช้ skill มันก็จะใช้ mana ร่วมกันนะครับผมเพราะฉะนั้นยังไงแล้ว 0.1 น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับผมแต่ถ้าใครไม่ได้ 0.1 นะครับผมก็แนะนำให้ใช้เป็น skill 2 นะครับผมที่ใช้ mana 40 เพราะว่ามันใช้ 2 รอบมันก็ damage เกินไอตัว skill ที่ 3 ที่ใช้ mana เกิน 100% ไปแล้วนะครับ
ใช้ mana แค่ 80 อันนี้คุ้มกว่าครับ แต่อันเนี้ยข้อดีคือมันมี XQ ครับ
XQ คืออะไร XQ ก็คือถ้าหากศัตรูมีเลือดต่ำกว่า 10% และใช้ skill นะครับผมตัวละครฟรีเลนเขาจะกำจัดศัตรูตัวนั้นทันทีนะครับไม่ต้องตีต่อเหมาะสำหรับการกำจัดมอนที่เลือดเยอะๆนั่นเอง
ทำไงให้ประตูขึ้น tier สูงไวๆครับผม เกาะคนอื่นนะครับ แต่ถ้าเราเล่นของเราเองอ่ะ เราจะต้องไต่จาก tier 1 tier 2 tier 3ไปเล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นไปเรื่อยๆ มันมีโอกาสได้ประตูบวกลบ1หรือว่าเท่าเดิมครับ สมมุติเปิดประตู tier 5ก็มีโอกาสได้ประตู tier 4 tier 5 tier 6แบบนี้ครับ ถ้าได้ tier 6ก็ขึ้น7ขึ้น8จนถึง11ครับ เล่นไปเรื่อยๆ ไหวนะ คิดว่าไหวครับ สบาย
แต่ถ้าหากมอนเริ่มหลุดนะครับผมคิดว่ามันตีไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยไหวครับผมก็ให้กด skill ฟรีเลนได้เลย
อันนี้อาจจะต้องใช้ถ้ามันเป็นตัวแอร์ใช่ไหมเนี่ยปุ๊บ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 เพื่อเคลียร์ตัวแอร์
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางมาสู่ wave ที่ 19 แล้วนะครับผม wave หน้าบอสก็จะออกมาแล้วนะ
เดี๋ยวรอดูว่าเคลียร์มอนไหวหรือเปล่า บอสมาแล้วนะครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าเคลียร์มอนไม่ทันนะครับผมอยากรีบไปตีบอสก็กด skill ได้เลยนะครับผมเพราะพี่สิบคิดว่ามันน่าจะเก็บเกรดทันอยู่นะตอนนี้ก็เหมือนมอนมันจะเริ่มหลุดทางขวาครับผมเนื่องจากว่าบางทีมันเป็นตัวแอร์นะตัวละครแอร์เรามันไม่ได้เป็นตัว buff 0.1 ครับผม
mana มันใช้ร่วมกันเหรอหรือว่ายังไงวะเนี่ย mana มันใช้ร่วมกันเหรอถ้าใช้ร่วมกันคิดว่า 0.1 น่าจะคุ้มกว่าแล้วเนี่ย กลายเป็นว่า mana มันใช้ร่วมกัน แต่ 11 ก็ไหวครับ ประตู tier 11 ก็ไหวทุกคน เนี่ย tier 11 ก็ไหวครับ โซโล่ได้เลย
สำหรับใครที่ดู
ฟรีเลน
Noob to Pro ของพี่สิบจนมาถึง EP นี้แล้วนะครับผมถ้าเล่นตามพี่สิบทุกขั้นตอนทำตามพี่สิบทุกขั้นตอนนะครับผมยังไงก็ผ่านได้สบายแน่นอนนะครับผมซึ่งอันนี้พี่สิบใช้เวลาเล่นอยู่แค่ประมาณวันครึ่งนะครับผมถ้านับเป็นชั่วโมงในการเล่นนะทุกคนก็ประมาณ 1 วันอะ1วันนิดๆครับผม1วันครึ่งประมาณนี้ครับผมส่วนใครที่ดวงดีกว่าพี่สิบนะครับผมก็อาจจะผ่านง่ายเช่นได้ฟรีเลนมาไวได้ buff 0.1 มาไวนะครับผมโอเคสำหรับ Noob to Pro EP 3 EP นี้พี่สิบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายยาฮู